ก่อนเลยผมคชานนทนันนะครับ อืมตื่นเต้น ตื่นเต้นจริงๆ เพราะว่าผมไม่ได้มีโอกาสมางาน ไม่ได้มีโอกาสมางานได้มาออกงานแบบนี้สักพักหนึ่งแล้วครับ วันนี้ก็เลยเหมือน เหมือนมาเจอทุกคนใหม่อีกรอบหนึ่งเลยฮะ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เราก็อยู่กันที่ sacitเพลินคราฟต์นะฮะ แล้วก็เสื้อตัวที่ผมใส่อยู่นี้ก็มาจากงานงานนี้ครับ
อุ้ยสวย สวย
สวยมากสวยมากอยากบอกว่าเสื้อสวยมากครับ แล้วก็ของหลาย ๆ ชิ้นในงานนี้ที่เป็นของ handcraft นะฮะสวยมาก ๆ จริง ๆ เพราะผมแอบเดินมาแล้วรอบหนึ่งเดี๋ยวรอเสร็จงานก่อน
อ๋อแสดงว่ายังไม่ได้ซักใช่ไหม
น่าจะมีช้อปปิ้งกัน อะไรนะฮะ
แสดงว่ายังไม่ได้ซัก
อะไรนะ
เสื้อยังไม่ได้ซัก
ยังไม่ได้ซื้อเขาเอามาให้ลองใส่ดูก่อนว่าถูกใจไหม เพลงที่เพิ่งร้องจบไปนะฮะเป็นซิงเกิลใหม่ล่าสุดที่นานแล้วแหละของผมเองชื่อเพลงว่าพระรองนะครับ ก็วันนี้เตรียมมาสองสามเพลงอยากจะมาร้องให้ทุกคนได้ฟังกัน เพราะผมก็ไม่ได้ร้องเพลงมา สักพักแล้วกับงานอีเวนต์แบบนี้ครับ ก็ไปที่เพลงต่อไปกันเลยครับ เมื่อไหร่ก็มานะ
ลองเลยแม่นเนื้อ
ยังร้องได้ไหมข้างหน้า
ได้
จริงเปล่า
<laughs>
เป็นคนสำคัญในวันเธอเสียใจ
คนสำคัญ แล้วคลิปก็จะมีแต่เสียงกูเนี่ย
เป็นตัวสำรอง ไม่บอกก็เข้าใจ เป็นไรเธอซบเป็นที่ให้เธอพักเป็นอะไรได้ทั้งนั้นจะอะไรก็มีฉัน ให้เธอมั่นใจ เธอบอกขอบคุณนะน้ำตาฉันซับให้เธอทุกๆครั้ง รับรู้ว่าฉันพร้อมให้เธอได้ทุกอย่าง แต่จะให้เป็นคนรักคงเป็นไม่ได้หรอก ฉันรู้ตัวดีว่าฉันควรทำอะไร เป็นได้แค่เพื่อนแค่คนสนิท ไม่ต้องไปคิดอะไรเกินไปกว่า กว่า ได้เป็นคนสำคัญในวันที่เธอเสียใจ ยอมเป็นตัวสำรองแม้จะอยากเป็นคนสำคัญ
เมื่อไรก็มานะปวดเมื่อไรก็มานะ
ไม่ต้องเกรงใจ ยอมเป็นคนของเธอ แม้ว่าเธอจะเป็นของใคร
เจ็บเมื่อไรก็มานะปวดเมื่อไรก็มานะ
ถ้าเธอไม่มีใครยังมีฉัน แค่ได้มารักเธอ ก็สุขในหัวใจ ไม่ต้องมารักกัน ยินดีเป็นของตาย อย่าให้เขาสงสัยลบออกไปอย่างไรที่คุยกันค้างไว้ไม่เป็นไรหรอกฉันเข้าใจต้องทำเช่นไรรู้ตัวดีกว่าใครเธอไม่ต้องมาสงสารมีคนที่รอให้เธอกลับไปอย่าให้ต้องรอนานขอให้เธอจงรีบไปให้เขาคอยมาทะเลาะกันจะยิ่งนอน
เหงาเมื่อไรคอยมาก่อนฉันรู้ตัวดีว่าฉันควรทำอะไร
ไม่ได้แค่เพื่อนแค่คนสนิท ไม่ต้องไปคิดอะไรเกินไปกว่า
นี้
ได้แค่เพื่อนก็ดีเท่าไรได้เป็นคนสำคัญในวันที่เธอเสียใจ จัดไป ยอมเป็นตัวสำรองแม้จะอยากเป็นคนสำคัญ
เมื่อไรก็มานะควรเมื่อไรก็มานะ
ไม่ต้องเกรงใจยอมเป็นคนของเธอแม้ว่าเธอจะเป็นของใคร
เมื่อไรก็มานะควรเมื่อไรก็มานะ
ถ้าเธอไม่มีใครยังมีฉัน ก็แค่นี้
เพื่อนก็ดีเท่าไร ในวันที่เธอเสียใจ
ยอมเป็นตัวสำรองแม้จะอยากเป็นคนสำคัญ
เมื่อไรก็มานะควรเมื่อไรก็มานะ
ไม่ต้องเกรงใจยอมเป็นคนของเธอแม้ว่าเธอจะเป็นของใคร ถ้าเธอไม่มีใครยังมี
ชา
โอ้หลายฉันเลยฉันขอบคุณมากครับ ขอบคุณ